สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาเบิง งัวแม่วันอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ จะเบิ่งลูกเขา ไอตัวผู้ กะมันจะเป็นทองแรกกะแข็งแรงดีเนาะค่ะพี่น้อง กะเสียดายอยู่เฮาก็อยากได้ เป็นตัวแม่เนาะเขาก็ได้เป็นตัวผู้เนาะค่ะ กะรอรุ่นตัวต่อไปเนาะค่ะ ถ้าเพื่อว่า เฮาสิได้เป็นตัวแม่เนาะค่ะ ตัวนี้กะ สิประมาณเดือนเมษา กะรุ่นกันเนาะค่ะพี่น้อง รุ่นกันเบิ่งว่า แม่ถุงทองนี่เขาสิได้ลูกตัวแม่หรือตัวเถิกเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณ14มื้อนะคะ2 อาทิตย์ นี่ค่ะ ตอนออกใหม่ๆเขาก็ส่งหายอยู่ แต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็ เศร้าแล้วนะจ๊ะพี่น้อง พอเพิ่นก็ ลืมแล้วค่ะลืมซื้อพอเพิ่นแต่ว่าของผู้นี้แยกเพศแล้วค่ะ ของแม่ถุงทองนี่แยกเพศ เฮาถ้าเบิ่งว่าเฮาแยกเพศนี่ มันสิสมปรารถนาเฮาบ่เนาะค่ะพี่น้อง สมใจเฮาบ่ว่าเฮาแยกเพศว่าเป็นตัวแม่เนาะค่ะ ก็สิได้ให้เฮาบ่กะ รอรุ่นตอนเดือนเมษา ก็เป็นท้องแรกท้องสาวนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็รอรุ่น ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงเนาะค่ะ ถ้าเวลาเฮาไปเลี้ยง น้ำทงน้ำทางสิเฮาปล่อยเสือเขาก็เฝ้าแล่นเขาคอกเนาะค่ะพี่น้องโอ้ย สิบ่หากิน คืองัวทั่วไปถ้าแล่นมาตั้งแต่คอก เขาก็อาจสิติดอาหารเสริมที่เอาให้เขาตอนแรกเนาะค่ะก็เลยคิดต่อก็เลยแล่น ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ